โอเคครับ สวัสดีครับ ผม Mixer Krisharlan ครับผม แล้วก็วันนี้นะครับผมมีวิธีรับมือนะครับสำหรับคนที่เทรดทำกำไรอยู่แล้วเนี่ยในตลาดอะไรก็แล้วแต่เทรดทำกำไรอยู่เนี่ยแล้วก็เรามีวิธีการรับมือยังไงในวันที่เราเทรดแพ้ คือถ้าเราเทรดได้ชนะติดต่อกัน มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าเราได้กำไรต่อกันเรื่อยๆนะ แต่เผอิญนะครับการเทรดเนี่ยมันก็มีทั้งได้ทั้งเสีย ในวันที่ชนะเนี่ยผมก็เชื่อว่าทุกคนก็คงจะ happy แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแพ้เนี่ยนะครับเรามีวิธีการจัดการตรงนั้นยังไง ให้เราสามารถที่จะกลับไปเทรดได้แบบไม่กลัว เพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยบางคนเทรดแพ้ไปแล้ว หรือว่าพอร์ตแตกไปแล้วเนี่ยเกิดความกลัว เราจะมีวิธีการรับมือตรงนี้ยังไงนะครับกับวันที่เราแพ้แล้วเราจะกลับมาเข้ามาตลาดนะครับด้วยความมั่นใจกับอีกครั้งหนึ่งได้ยังไงนะครับวันนี้ผมก็จะมีนะครับแนวทางหรือว่าแนววิธีการคิดให้กับทุกคนด้วยเนาะนะครับคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจและโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยการที่เราแพ้เนี่ยมันอาจจะเป็นจริงๆมันมีแพ้อยู่2ประเภท แพ้ประเภทแรกคือแพ้ในแผน แพ้ประเภทที่2คือแพ้แบบไม่รู้เหตุผลทำไมถึงแพ้ ถ้าแพ้ในแผนพอจะรู้เหตุผลมันจะหาที่มาที่ไปได้ง่าย แต่พอมันแพ้แบบไม่มีแผนน่ะอันเนี้ยสำคัญ พอเราแพ้ไม่มีแผนปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญคือการที่ เราไม่รู้ว่าเราจะจัดการกับมันยังไงต่อ นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่นะครับ เราเนี่ยนะครับแพ้แบบที่มันมีแผนเนี่ยเราจะจัดการมันได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับคือการที่ วันที่เราแพ้เนี่ยเราจะจัดการกับมันยังไง สิ่งสำคัญคือ อันดับแรกเราควรจะตั้งคำถามกับตัวเองก่อนแล้วก็หาการเรียนรู้นะครับหาสิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะครับกับเรื่องเรื่องนั้นนะเช่นวันนี้เราแพ้เพราะว่าเราไม่กดตามแผน เรามีแผนนะแต่เราไม่กดตามแผน เราก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเพราะฉันไม่กดตามแผนมันเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่สิ่งสำคัญคือการที่เราจะต้องตระหนักนิดนึงครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตระหนักกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะเหตุการณ์ครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นวนลูปนะครับเป็นวัฏจักรนะครับเป็นวงจรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดความผิดพลาดนะครับหรือว่าเราเกิดการแพ้เนี่ย จงตั้งคำถามให้เยอะครับ จงตั้งคำถามจนกว่าเราจะได้เรียนรู้สิ่งนั้นจริงๆเรียนรู้ จนโอกาสครั้งหน้าเนี่ยหรือว่าเรียนรู้จนวิธีเราหาวิธีการจัดการกับปัญหาตรงนี้จนได้แล้วก็เราสามารถที่จะทำวิธีการที่ต่างออกไปนะครับในครั้งหน้าหรือโอกาสที่จะเกิดขึ้นในครั้งหน้ามันน้อยลงนี่คือสิ่งสำคัญที่เราต้องเรียนรู้ที่เราต้องมี คือการตั้งคำถามกับสิ่งที่เราผิดพลาดหรือว่ากับการที่เราแพ้ โอเคไหมอันเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องรับมือสำคัญเลย อันที่สองคือการที่ถ้าเราตอนนั้นน่ะถ้าเราหัวร้อนมากๆเลยนะ อันแรกคือการตั้งคำถามมาผมพิมพ์ไว้ก่อนอันแรกมันคือการตั้งคำถามนะครับตั้งคำถาม ตั้งคำถามกับเหตุการณ์ใช่ไหม กับเหตุการณ์นะครับ อันที่สองคือ อันแรกคือการตั้งคำถามกับเหตุการณ์ อันที่สองนะครับคือ อะไรนะ ตั้งคำถามกับเหตุการณ์ อันที่สองถ้าเราแพ้เสร็จปุ๊บโอเค นะครับ เราต้องถามว่าถ้าเราไม่มีวิธีการรับมืออารมณ์ เอางี้ถ้าเราหาตั้งคำถามไม่เป็นอ่ะคือแบบว่าอารมณ์ครอบงำอ่ะคือเหมือนกับว่า ใช้คำว่าอะไรดี เหมือนประมาณว่าคือยังรู้สึกว่าแบบ state ยังไม่ดีอ่ะ ยังไม่ดียังไม่ดีหรือ ยังไม่สามารถที่จะจัดการอารมณ์ณตอนนั้นได้อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆผมให้เห็นภาพไปกันสมมติวันเนี้ย เราเทรดเสียโหแบบแล้วเสียเยอะด้วย แล้วเสียกับเรื่องที่บางทีเรารู้สึกว่าแบบไม่ไหวอ่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่เรารับไม่ได้อ่ะแล้วเราก็ จะหาคำถามที่ดีอ่ะหรือจะหาแบบการตั้งคำถามที่ดีหาไม่เป็นเพราะว่า state มันหนักมากอาการ state มันคือสภาวะอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าแบบ โหไม่ไหวจริงๆนะครับอาจจะนอยอาจจะเสียใจอาจจะร้องไห้หรือว่าอาจจะแบบ ดิ่งอะไรก็ว่าไป ที่สำคัญคือการที่ดึง state กลับขึ้นมาก่อนยังไม่ต้องตั้งคำถามยังไม่ต้องใช้อันที่หนึ่ง เราต้องอะไรครับดึง state กลับคืนมาก่อนผมใช้คำว่าดึง state ดึงสภาวะสภาวะอารมณ์ให้กลับมา มีสติ <laughs> ไม่ใช่แบบ ปกตินะให้กลับมามีสติก่อน เพราะบางทีเนี่ย คำว่าสติของแต่ละคนผมเชื่อว่า มันจะมีสภาวะอารมณ์ต่างๆที่เรารู้สึกว่า ตอนเนี้ยกูมีสตินะ ตอนเนี้ยเรามีสตินะ ลองเช็คสิ โอเค เรารับรู้แล้วว่าอ๋อเราพลาดเพราะเรื่องนี้ เอางี้ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสติเราจะมีเหตุผลเราจะเกิดปัญญาใช้คำนี้อารมณ์ประมาณนี้มันจะมีเหตุผลนะมันจะไม่ได้อารมณ์แบบพืชพลาดละจะไม่ได้ทำอะไรโดย ไม่ได้ไต่ตองละ ดึงสภาวะอารมณ์กลับมาให้ปกติก่อน วิธีการดึงสภาวะอารมณ์อาจจะแบบไปเล่นกับหมาไปเล่นกับแมวไปออกกำลังกายไปช้อปปิ้งไปกินข้าวไปปาร์ตี้ก็ได้ครับดูหนังฟังเพลงร้องคาราโอเกะโยนโบลิ่งนะครับไปว่ายน้ำไปทำอะไรก็ได้ครับแค่กิจกรรมให้เรารู้สึกว่าแบบเรากลับมามีสติก่อนแล้วกลับกลายเป็นว่าเดี๋ยวไอ้จังหวะที่เรากำลังไปทำอะไรเหตุไป relax หรือว่าไปอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวมันจะเริ่มแบบคิดทบทวนของตัวเองแล้วเราค่อยวนกลับมาตั้งคำถามกับเหตุการณ์นั้นทำอยู่สองอย่างเนี้ยวนไปวนมาทุกเหตุการณ์ที่เจอมันจะจางลงแล้วมันจะเบาลงมากครับลองดู ไม่รู้ว่ามันจะ work หรือไม่ work จนกว่าทุกคนจะไปลอง นะครับผมแนะนำให้ทุกคนไปลองก่อนแล้วจะรู้ว่า work หรือไม่ work แต่สำหรับผม work โคตร work ด้วย วันไหนที่ผมรู้สึกนอยกับการเทรดอ่ะ ผมจะถ้าเรามีสติเท่าทันแล้วนะตอนนั้นนะถ้าเรามีวุฒิภาวะทางอารมณ์มากพอ เราจะตั้งคำถามได้เลย แต่ถ้าวันนั้นน่ะเรา state ไม่ดีอย่างผมบางทีนะเรารับสภาวะอารมณ์มาเยอะมากเงี้ยจะให้ตั้งคำถามนี่คือหาคำถามโอ้โหจะหาการตั้งคำถามโคตรยากเพราะว่าแบบคือ state มันไม่ดีอ่ะภาวะอารมณ์มันไม่โอเคอ่ะ ก็ไปเดินเล่นไปเล่นกับหมาบ้าง นะครับไปดูหนัง ดูหนังดู Netflix อะไรเงี้ยครับ ร้องเพลงฟังเพลงนะฮะหรือจะไปออกกำลังกายนะครับแบบนี้ก็ได้ผมปัจจุบันนี้ผมมีเต่าผมก็ไปดูเต่า อย่างเงี้ยไปเดินเล่นรดน้ำต้นไม้ให้มันผ่อนคลายรีแลกซ์มีสติกลับคืนมาเสร็จแล้วค่อยตั้งคำถามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าจะทำไงให้มันดีขึ้นไปกว่าเดิมเหตุการณ์ครั้งนี้มันกำลังจะสอนอะไรเรา เรากำลังได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ครั้งนี้บ้าง ทำแบบนี้วนลูปไปเรื่อยครับแล้วผมเชื่อว่าทุกสภาวะอารมณ์หรือว่าทุกๆเหตุการณ์ทุกคนมันจะดีมากๆเลยมันจะดีมากเลยครับทุกคนโอเคไหม นะครับอันนี้คือสิ่งที่นะครับแนะนำให้ลองไปทำเลย นะครับให้ลองไปทำเลยสำหรับใครที่อยากจะมีผลลัพธ์ทางการเทรด ที่ดีมากยิ่งขึ้น นะครับ นะฮะประมาณนั้น ส่วนเรื่องรับในวันที่ชนะผมเสริมให้แล้วกันวันที่แพ้โอเคเรามีวิธีการรับมือแล้วตอนนี้ทุกคนมีวิธีการรับมือแล้ว วันที่ชนะถ้าเราอยากมีวิธีการรับมือในวันที่ชนะจริงๆทุกคนรับมือได้อยู่แล้วล่ะที่วันที่ชนะแต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะให้ทุกคนเลยนะ ทุกคนต้องมีเหตุผลอย่างหนึ่งตรงที่แล้วเราจะทำซ้ำได้ยังไง อันเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องรับมือกับการที่เราจะทำซ้ำกับมันได้ยังไงเช่น การบายตรงเนี้ยเมื่อกี้นี้นะครับหรือแม้กระทั่งบายตรงเนี้ยผมอ่ะจะทำซ้ำอีกทีในครั้งหน้าได้ยังไง ผมจะเข้าตรงนี้แล้วผมจะไป TP ข้างบนเนี่ย ให้มันซ้ำอีกครั้งเหมือนเดิมอ่ะ ทำยังไงได้บ้าง มันมีสูตรอะไรนะครับที่มันสามารถทำซ้ำในครั้งหน้าได้และก็ในครั้งถัดไปได้ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องไป ตั้งคำถามกับตัวเองอย่างของผมผมรู้ว่าเพราะอะไรเนี่ยผมทำซ้ำได้ครั้งหน้าผมก็ทำซ้ำได้ผมเจอ pattern นี้ผมก็เข้าอีกเหมือนเดิมผมเจอแบบนี้ผมก็เข้าอีกเหมือนเดิมเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า เทคนิคที่เราเทรดเนี่ยเราฝึกมาแล้วเรารู้ว่าเราเข้าด้วยเหตุผลอะไรแล้ว สำหรับใครที่กำลังเทรดอยู่แล้วก็เฮ้ยเทรดชนะว่ะหาเหตุผลให้เจอครับว่าเราชนะเพราะอะไร เพราะถ้าเราหาเหตุผลไม่เจอนะครับมันยังเป็นการฟลุกอยู่ มันโอกาสที่มันจะทำในครั้งหน้ามันอาจจะยังทำไม่ได้ นะครับประมาณนี้โอเคไหมนะครับถ้าใครที่เทรดอยู่ทำกำไรได้หรือว่าชนะแต่ว่าหาเหตุผลไม่เจอจงหาให้เจอครับเพราะถ้าเราหาไม่เจอมันจะกลายเป็นฟลุก มันทำซ้ำไม่ได้ เราไม่มี framework ในการจับมันนะครับเพราะการเทรดมันมีเหตุและผลเนาะ เราไม่สามารถที่จะใช้อารมณ์นำในการเทรดได้เนาะผมเคยละ นะครับเละเลย <laughs> เพราะเราไม่รู้ว่าตอนนี้สภาวะอารมณ์ของเรามันดีหรือไม่ดียังไง นะครับเราเลยต้องใช้เหตุผลนะครับในการครอบเพราะยิ่งถ้ายิ่งเราพอร์ตใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยโห เราไม่สามารถที่จะใช้อารมณ์ได้เลยเพราะว่าอารมณ์เราแน่นอนมันสวิงโคตรๆอยู่แล้ว นะครับเราต้องเอาอารมณ์หรือว่าเรื่องส่วนตัวแยกออกจากการเทรดจากการให้ได้ ถ้าเราไม่สามารถที่จะแยกอารมณ์หรือว่าแยกการเทรดออกจากเรื่องส่วนตัวได้นะครับผมบอกเลยครับว่าพัง เละเทะ นะครับเละเทะเลยฉะนั้นแยกออกนะแยกออกนะครับเรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัวอารมณ์ส่วนตัวอารมณ์ส่วนตัวเทรดคือเทรดนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ ไม่เกี่ยวกันแยกถ้าไม่พร้อมก็คือไม่ต้องเทรด แค่นั้นพอดีกว่าเทรดแล้วเสียตังค์เสียตังค์แล้วก็ต้องมานั่งหาคืนนะครับเสียสุขภาพจิตเปล่าๆนะครับเสียเวลาด้วยสู้ดีไม่เทรดตั้งแต่แรกก็จบแล้วนะครับแล้วก็ไปเทรดในวันที่เราโอเคก็พอ แค่นั้นเองสูตรสำเร็จกับการเทรดมันไม่ได้มีอะไรมากมันคือธรรมชาติเลยมันคือสิ่งที่เราอย่าไปฝืนธรรมชาติมันแค่นี้ครับถ้าเราก็ตามที่เราฝืนธรรมชาติปุ๊บเนี่ยนะครับเรา โอ้โหไม่อยากจะนึกสภาพเลยนะครับถ้าเราฝืนนะครับนั่นแหละประมาณนั้นเนาะถ้าสำหรับใครที่ว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์ก็สามารถที่จะเซฟเก็บไว้ดูซ้ำได้อีกรอบนึงหรือจะแชร์ให้เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาในวงการการเทรดแล้วก็รู้สึกว่ายังติด loop อยู่นะครับก็คิดว่าไลฟ์นี้น่าจะมีประโยชน์กับทุกคนเนาะนะครับสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์เก็บไว้ได้นะครับโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเจอกันนะครับในไลฟ์ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ